คุณครูสวัสดีค่ะนี่หนังสือ
สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้เรียนในหนังสือนะคะ
นี่
อันปันสวัสดีครับอันปัน สวัสดีครับเอาสวัสดีดีๆสิลูก พนมมือสวย
สวัสดีดี
สวัสดีครับ
ๆเก่งมากค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะถ้าเด็กๆอยากตอบคำถามให้เปิดไมค์นะลูกถ้ายังไม่ได้ตอบให้ปิดไมค์นะคะ เราจะได้ไม่เสียงดังรบกวนเพื่อนนะคะเก่งมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ เด็กๆรู้จักอาชีพไหมคะ รู้จักใช่ไหมคะ อาชีพอาชีพก็คือสิ่งที่เรานะคะก็คือทำประกอบอาชีพเช่น คุณครูตองก็ประกอบอาชีพเป็นคุณครูอย่างนี้นะคะ อาชีพของเรานะคะมีมากมายหลายอย่างเลยนะคะวันนี้คุณครูตองก็เลยหยิบยกตัวอย่างอาชีพในหลายๆอาชีพนะคะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยนะลูกนะ ใครเห็นภาพชัดให้ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ ใครเห็นภาพชัดเจน
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ภาพชัดเจนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพนะคะเด็กๆแต่ก่อนที่ครูตองจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์ครูตองมีนิทานเกี่ยวกับ นิทานเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตนะคะเรียนรู้อาชีพและสิ่งต่างๆที่ทำได้ด้วย สองมือของเรานะคะ สองมือของเรานะคะ นิทานที่คุณครูตองนะคะเอามาเล่าให้เด็กๆฟังคือนิทานเรื่อง มือวิเศษ มือจะวิเศษยังไงนะคะเราไปชมเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ เรื่องโดยสองขาภาพโดยชาญศิลป์กิติโชติพานิช จากต้นไม้ในป่ากว้างมือคนสร้างทุกหนแห่ง ขุดวัดตัดจัดแจงมือขันแข็งแปลงบ้านเมือง บนกระดาษสะอาดขาว แต้มสีพราว ฟ้าแดงเหลือง มือวาดรูปเป็นเรื่อง ศิลป์ฟูเฟื่องด้วยมือทำ ให้เด็กๆดูนะคะ ดูภาพประกอบไปด้วยนะลูกนะ นิ้วไล่เรียง สำเนียงแคน เสียงโลดแล่น ฟังดื่มด่ำ ดนตรีงามยามค่ำ พริ้วเพลงลำ ชื่นฉ่ำใจ มือตอกลงผืนหนัง จนกระทั่งเป็นหนังใหญ่ เชิดกรายพร้อมฉายไฟ ประทับใจเมื่อได้ชม นวดแป้งเหมือนนวดเล่น นวดจนเป็นแป้งขนม ข้าวเกรียบแผ่นกลมๆ ปิ้งน่าชม ดมน่ากิน ทางไกลไปลำบาก เดินทางยาก โคลนกรวดหิน หลายมือแผ้วถางถิ่น เป็นพื้นดินที่ไปถึง มือกวนถาดน้ำตาล สีสวยหวานชำนาญคลึง ปั้นตัดตวัดดึง ลิงตัวหนึ่งจึงเกิดมา สองมือทอดแหสุ่ม วางเบ็ดตุ้ม ลันหาปลา ยอไซใช้คุ้มค่า ได้ปูปลาเป็นอาหาร มือขุดพบดินเผาเป็นของเก่าแต่โบราณ ติดกาวแล้วเล่าขานเรื่องวันวานพลันฟื้นคืน มือกรอทอฝ้ายไหมกว่าจะได้ผ้าสักผืน เส้นพุ่งสอดเส้นยืนผ่านวันคืนหลายหมื่นทอ เด็กๆดูภาพประกอบด้วยนะคะ มีหลากหลายอาชีพเลยนะคะ น้ำรั่วเป็นวงกว้าง รีบเรียกช่างมาซ่อมท่อ เคาะหมุนหาต้นตอ ตรงข้อต่อต้องขันแน่น ถือแป้งที่เหนียวหนืด มือโปะหวืดทีละแผ่น กดบนกระทะแบน แซะแป้งแผ่น สุกเร็วไว คนใบ้สนทนาใช้ภาษามือเคลื่อนไหว สื่อดูรู้เข้าใจ สื่อสารได้สบายดี คู่กันเขียนคำพรคำอักษรถนัดถนี เส้นชัดตวัดเร็วรี่เขียนคำดีคำมงคล สองมือโบกอยู่นานส่งสัญญาณกลางถนน ช่วยให้ รถไม่ชนเพื่อผู้คนได้ปลอดภัย มือสานกระบุงตะกร้าภูมิปัญญาจากไม้ไผ่ ตอกจักสานขัดไขว่ เป็นของใช้สารพัน นวดดินวางบนแท่นหมุนเครื่องแล่นตั้งใจปั้น ชามอ่างไหแจกันมือช่างมั่นปั้นแล้วเผา ดัดไม้ขึ้นเป็นโครงค่อยๆโค้งอย่างมือเบา ติดด้วยกระดาษว่าวน้ำหนักเบาว่าวลอยลม เข็มยาวร้อยดอกไม้เป็นมาลัยงามสวยสม มาลัยตุ้มและกลมน่าชื่นชมมือคนทำหนังสือเก่าหรือใหม่ขาดหลุดไปเลอะเปียกน้ำสองมือหรือซ่อมทำติดกาวย้ำเย็บอยู่ยง ฝัดข้าวลมกระพืองดงามมือจับกระด้ง เมล็ดข้าวขึ้นและลงฝัดเปลือกผงให้ปลิวไป มือจับกระชับมีดชำนาญกรีดน้ำยางไหล แคล้วคล่องเซาะร่องใหม่ จอกรับไว้ยางขาวข้น เสกนกดั่งใจหมายเสกกระต่ายให้ล่องหน มือของคนเล่นกล วิเศษล้นคนดูเพลิน มือขึ้นเป็นรูปทรงยางรักลงทำเครื่องเขิน ขูดขุยลุยลายเดินก่อนปิดทองผ่องพื้นดำ เกี่ยวหญ้าตากเรียงจักใช้เชือกมัดตวัดซ้ำ เป็นไม้ เป็นไม้กวาดเริงระบำฝีมือทำไว้กวาดบ้าน สองมือสร้างความสุขละลายทุกข์สนุกสนาน บิดลูกโป่งเป็นผลงานหมวกเต่าคลานเบิกบานใจ รถดับเครื่องไม่ติด มือช่างฟิตช่วยแก้ไข ตรวจเครื่องซ่อมเร็วไวรถแล่นได้ก็ยิ้มร่า สองมือของชีวิตเนรมิตสุขหรรษา ตบมือชื่นชมมาเพราะรู้ค่ามือวิเศษ เด็กๆค่ะนิทานมือวิเศษของเรานะคะก็จบไปแล้วมือของเราทำได้หลายอย่างประกอบได้หลายอาชีพเลยใช่ไหมคะเด็กๆแล้วเรามาดูหน้านี้นะคะมือหนูทำอะไรได้บ้างนะ มือหนูทำอะไรได้บ้างนะ มือหนูไว้เล่นตักกินขุดปั้นขยำดินก็ได้ มือขยันกวาดบ้านเร็วไว รดน้ำต้นไม้ช่วยกัน มือแตะแปะจับนับวาดบนกระดาษระบายสีสัน มือหนูนวดแม่ทุกวันแปรงฟันวันละ2เวลา มือเราเล่นเป่ายิงฉุบ กางหุบร่ายรำทำท่า มือเขียนกอไก่กอกา มือจ๋าหนูรักมือจัง นิทานของเรานะคะก็ได้จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆมือของเราสำคัญไหมคะ สำคัญมากใช่ไหมคะเด็กๆมือของเราสำคัญมากๆเลยนะคะสามารถมือของเรานะคะก็สามารถ ทำประกอบอาชีพในแต่ละอย่างด้วยมือของเราได้นะคะวันนี้เราจะมา เรียนรู้คำศัพท์นะคะนิทานของเราจบไปแล้วนะคะเด็กๆต่อไป เรามาเรียนรู้คำศัพท์อาชีพต่างๆกันนะคะ ครูตองเอาอาชีพมาเด็กๆอาจจะเคยได้ยินหรืออาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ คำแรกนะคะเด็กๆ dentist
เดนทิส
เอาใหม่นะคะ dentist
เดนทิ
เดน
แปลว่าทันตแพทย์
ทิส
ทันตแพทย์
แพทย์
พูดตามคุณครูด้วยนะลูก dentist
เดนทิส
เดน
ทันตแพทย์
ทันตแพทย์
รู้จักไหมคะทันตแพทย์
คือหมอฟันค่ะ
คุณหมอฟันเก่งมาก ทันตแพทย์ก็คือคุณหมอฟันนะคะ
หนูก็ไปตรวจหมอฟัน
โอเคค่ะต่อไป
วิทยาศาสตร์
Scientist.
วิทยา
ได้ที่
Scientist.
The farmers.
แปลว่านักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์
Scientist.
ไม่
ห้าจิ
สิ
นักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์นะคะ
นักวิทยาศาสตร์
เป็นอาชีพเหมือนกันนะคะเด็กๆคำต่อไป
วิทยาศาส ตร์
Doctor
Doctor.
Doctor
แปลว่าอะไรคะ
แต่ว่าคุณหมอ
หมอ
คุณหมอ
คุณหมอฉีดยา
หรือว่าแพทย์นะคะอีกหนึ่งรอบ Doctor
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 แปลว่า คุณหมอ
แปลว่าคุณหมอ
ต่อไปนะคะ Painter
นักทาสี
Painter
เป็นเถอะ
แปลว่าจิตรกร
ทาสี
นัก วาดระบาย
ช่างสี
สี
แปลว่าจิตรก
เป็นเถอะ ทาสี
รอีกหนึ่งรอบให้เด็กๆอ่านกับคุณครูด้วยนะลูกนะ
เตอร์
Painter
N
เป็นเถอะ เถอะ
จิตรกร
เอกโป
จิตรกรก็คือคนที่วาดรูปค่ะเด็ก
กอง
ช่างสี คนที่วาดรูป
คนที่วาดรูปแล้วก็เป็นอาชีพ วาดรูปหาตังค์เป็นอาชีพนะคะ ต่อไปนะคะ
บุรุษ
พุทธแมน
บุ
Postman
รุษ
Postman
ไปรษณีย์
แปลว่า
คนส่งจดหมาย
บุรุษไปรษณีย์
บุรุษไปรษณีย์
อีกหนึ่งรอบนะคะ Postman
แม่
บุรุษ
แต่ว่าบุรุษไปรษณีย์
แมน ไปรษณีย์
แปลว่าบุรุษไปรษณีย์อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบให้อ่านด้วยกันpostman
โพส
โค้ชแมน
แมน
บุรุษ
Postman
ไปรษณีย์
เราไปรษณีย์
บุรุษไปรษณีย์
บุรุษไปรษณีย์ก็คือคนที่เอาจดหมายของเราไปส่งให้เราแล้วก็เอาจดหมายของคนอื่นมาส่งให้เราที่เขาส่งมาให้เรานะคะ
คงจับหมาย
ต่อไป
คงจับหมาย
teacher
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 แต่ว่า
Teacher
แปลว่าอะไรคะ
คุณครู
แปลว่าคุณครู
แต่ว่าคุณครู
ว่าคุณครูนะคะ คุณครูอ่ะอีกหนึ่งรอบอ่ะ teacher
Teacher
คุณคร
แปลว่าคุณครู
ู
คุณครู
ต่อไปนะคะ gamer
เกม
เกม
แปลว่า นัก
เกม
เกมก็คือตอนนี้นะคะก็คือมีอาชีพนี้ที่ ดังขึ้นมา
I am.
เราสามารถนะคะเล่นเกมแล้วก็เป็นอาชีพได้นะคะ ถ้าเรา เก่ง
I am gamer.
มาก ต่อไปนะคะ โปรแกรมเมอร์
โปรแกรม
โปรแกรมเมอร์
โปร
อันนี้เป็นอาชีพ
โปรแกรม
โปรแกรมเมอร์นะคะ ก็คือผู้เขียนโปรแกรม
โปรแกรม
คนเขียนโปรแกรมนะลูก อีกหนึ่งรอบโปรแกรมเมอร์
โปรแกรม
แปลว่าอะไรคะ
โปรแกรมเมอร์
แปลว่า ผู้เขียนโปรแกรม
แกรม
ต่อไปนะคะ Pilot
นักบิน
Pilot
ไม่เหรอ
Pilot.
Pilot
Pilot.
แปลว่านักบิน
Pilot. นักบิน บิน
แปลว่านักบินนะคะ
แต่ว่า
ว่าเด็กๆง่วงนะ Pilot นักบิน
Pilot นักบิน
ใครที่อยากเป็นนักบินนะคะ ต้องศึกษาดูนะลูกนะ ต่อไป Fire fighter
Firefighter.
แปลว่าพนักงานดับเพลิง
แปลว่าพนักงานดับเพลิง
พนักงานดับเพลิงคือคนที่เวลาที่เกิดไฟไหม้ ก็จะมี พนักงานดับเพลิงนะคะ ไปดับไฟให้นะคะ
Going.
ต่อไปนะคะ Soldier
ก็จะ
ก็
Soldier
ก็จะ
แปลว่าทหาร
แปลว่าทหาร
ใครอยากเป็นทหารบ้างคะ
Soldier.
ต่อไปนะคะ คำต่อไป Police
Police.
ตำรวจ
แปลว่าอะไรคะ
หลว
แปลว่าตำรวจนะคะ หนึ่งรอบ
ตำรวจ
Police
Police
แปลว่าอะไรคะ
แต่ว่าตำรวจ
ที่อะไรลูก ตำรวจมีหน้าที่จับผู้ร้ายใช่ไหมคะ
อะไร
ไปนะคะ
แคชเชียร์
แคช
ต้องมันเป็นแบบนี้อ่ะ
เชีย เก็บเงิน
เป็นแบบนี้อ่ะ
แคชเชียร์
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 แปลว่าพนักงานเก็บเงิน
แต่ว่า
พนักงานเก็บเงินค่ะ
ใครเคยเห็นแคชเชียร์เวลาไปห้างไหมคะ
เวลาจ่ายตังค์ใช่ปะ
เจอไหมลูก คนที่เก็บตังค์
สาจิอยู่
เคยค่ะ
ให้เราอะลูก เวลาเราจ่ายตังค์คนนั้นก็คือแคชเชียร์นะคะ ต่อไปนะคะ nurse
เนิร์ด
เนิร์ส
เนิร์ด
เนิร์ส
Nurse
เนิร์ส
A nurse
เนิร์ส
แปลว่าพยาบาล
ไปบ้าน
พยาบาลทำงานที่ไหนคะ
โรง
ไป
หน้าที่ตรวจ
พยาบาล
อยู่พยาบาล
อะไรนะคะ
โรงพยาบาล
ทำงานตรวจทำที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
โรงพยาบาล โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ใครนะคะที่อยากเป็นพยาบาลนะคะ
โรงพยาบาล
ไม่อยาก
ต่อไปนะคะ โมเดล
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 เวลาพูดต้องพูดใส่สำเนียงโมเดล
โมเดล
แปลว่า
นาง
นางแบบนะคะ
นางแบบ
เด็กๆ
นางแบบ
นางแบบ
อะไรนะคะ
นางแบบ
แปลว่านางแบบนะลูก
นางแบบ
นางแบบ
โมเดล
แต่ว่า
นางแบบนางแบบ
นางแบบก็คือคนที่เดินแบบอยู่บนแคทวอล์กนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ
ที่เราเคยใช้เลย
อะไรนะลูก
นักบินยานอวกาศ
อ่านตามครูตองก่อน
นักบินยานอวกาศ
astronaut
แอสโตรนอต
astronaut
แอสโตรนอต
แปลว่านักบินอวกาศ
อวกาศ
แปลว่านักบินอวกาศ
ใครอยากเป็นนักบินอวกาศมาก
หนูไม่เคย
หนู
อ๋อ
<laughs> ไม่เคยใช่ไหมลูก โอเค ต่อไปนะคะ barber
มา
Barber
บาร์เบอร์
barber
แต่ว่าคน
บาร์เบอร์
ว่าช่าง
ตัดผม
barber แปลว่าช่างตัดผ
ช่างตัดผม
ไว้
ม
ผม
ช่างตัดผม
ช่างตัดผมนะคะเวลาเด็กๆผมยาวคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาเข้าไปในร้านช่างตัดผมนะคะ
ช่างตัดผ ม ไม่เคยเลยอ่ะ
ต่อไปนะคะ seller
เชล
seller
เซลเลอร์
ของ
เพื่อ
seller คือคนขายของนะคะเด็กๆคนขายก็คือ
คน ขายของ
โลโล
คนขายของ ต่อไปนะคะ gardener
ยาหนึ่งยา
ร้าน
gardener
หนึ่ง
ดื่ม
แปลว่าอะไรคะ
คุณอะไรอ่ะ ฮะ
แปล
แปลว่า
ว่า
คนสวนเป็นอาชีพนะคะ เด็กๆ เป็นคนสวน คนทำสวนนะคะ
คนสวย
ต่อไปนะคะ voice actor
บอยอาฟู
ร้อย
voice actor
บอยเอส
ร้อย
แปลว่านักพากย์เสียงนะคะ
แปลว่าเนื้อ
การ์ตูนที่เด็กๆได้ดูนะคะ ก็จะมีคน
ค่ะ
เป็นนักพากย์เสียงไปพากย์ให้ เป็นตัวละครนั้นๆนะคะ เด็กๆก็คืออาชีพนักพากย์เสียงนะคะ ต่อไปนะคะเชฟ
เช
เช
เชฟแปลว่าอะไรคะ
แต่ว่า
เอ
เชฟ
แปลว่าคนทำอาหาร
คนอะไรลูก แปลว่าคนทำอาหารหรือพ่อครัวแม่ครัวนะคะ
แปลว่า
ต่อไปนะคะ disc jockey
เบส
เด็บช็อกโกแลต
แปลว่า ดีเจ
ดีเจ
อยากพูดแล้ว
หรือ
เจค่ะ
นักเปิดเพลงค่ะเด็กๆ อยู่ในสถานที่ที่ คนไปฟังเพลงเยอะๆนะคะ
หนูยังไม่ได้ค่ะ
อันนี้เป็นอาชีพนะคะเด็กๆต่อไป dancer
ได้
Dance
dancer
Dance
แปลว่านักเต้นนะคะ
นะ
แปลว่าเต้น
ต่อไป
เป็น
sailor
เจ
เอ
เด็ก
sailor
เอล
แปลว่าทหารเรือ
แปลว่าทหารเรือ
คนที่ไปกับเรือนะคะ ต่อไป engineer
เอ
Engineer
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 แปลว่า วิศวกร
แปลว่าวิศวกร
วิศว กรนะคะ ต่อไปนะคะ messenger
แม่เป็น
messenger
Message.
แปลว่า คนส่งเอกสารต้องเอา
แปลว่าคนส่งเอกสาร
ต่อไปนะคะ receptionist
พรีเซนต์
receptionist
พรีเมชนิ
แปลว่าพนักงานต้อนรับนะคะ
ว่า
เด็กๆไปที่โรงแรมก็จะมี คนสวยๆรออยู่หน้าโรงแรมนะลูก ก็คือพนักงานต้อนรับนะคะ
ค่ะ
ต่อไป Air Hostess
แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตส
Air hostess
แอร์
แอร์โฮสเตส
แปลว่าอะไรคะ แปลว่า Air hostess แปลว่าพนักงานที่อยู่บนเครื่องบินค่ะ พนักงานต้อนรับที่อยู่บนเครื่องบินต่อไป อาชีพต่อไป singer
ซิงเกิล
Singer
แปลว่านักร้อง
ซิง
คนร้องเพลง
นักร้อง
นักร้องนะคะ คนที่ร้องเพลงเพราะๆนะคะ
นัก ร้อง
กบ
ต่อไป lawyer
ลอย
แปลว่าทนายคว
Lawyer
ลอย
าม
ทนาย
แต่ว่า
ตาย
ทนายความคือคนที่ช่วยว่าความให้เวลามี
ทนายความ
Lawyer
เรื่องไปศาลนะคะ
ลอย
Attorney
ไทยนา
ต่อ
reporter
ลี
Reporter
ลีลีทอด
reporter
Reporter
ลีทอด
แปลว่าผู้สื่อข่าว
แปลว่าผู้ติ
ผู้สื่อข่าวนะคะ ก็คือนักข่าวนะคะ เด็กๆ คำสุดท้ายของเรานะคะ farmer
กอม
Farmer
แปลว่าอะไรคะ
เจ้านา
ชาวนา
อะไรนะคะ
ชาวนา
แปลว่าชาวนา
ชาวนา
farmer แปลว่า
แต่ว่าชาวนา
ชาวนานะคะ ที่เด็กๆเรียนรู้มาก็มีอาชีพที่เด็กๆอาจจะไม่รู้จักหรือว่าเด็กๆอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ
หนูรู้จัก
เดี๋ยวครูตองจะถามนะคะว่าเด็กๆอยากเป็น
หนูรู้จักคุณหมอฟัน
อาชีพคนไหน อาชีพอะไรบ้าง
หนูก็รู้จักหมอ
น้องเกวลินอยากเป็นอะไรคะโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรลูก
อยากเรียนเป็นหมอค่ะ
อยากเรียนเป็นหมอน้องผิงผิงล่ะคะ
อยากเป็นคุณครู
อยากเป็นคุณครูน้องเนทล่ะคะ
ก็อยากเป็นคุณหญิงเกม
เกมเมอร์
อยากเป็นอะไรนะลูก
เมอร์ ถ้าเป็นเกมเมอร์
ดีมากเลยค่ะเกมเมอร์นะคะ
เอค่ะ
อยากเป็น
น้องไบร์ทล่ะลูกน้องไบร์ท
นัก
คุณหมอ
อยากเป็นอะไรคะ
เป็นนักบินยานอวกาศ
อยากเป็นนักบินอวกาศโอเคค่ะ น้องตังทอนอยากเป็นอะไรลูกตังทอนเป็นอะไร
ทำไมต้องเกมเมอร์
อยากเป็นทหาร
นะคะ อะไรนะลูก
รู้ป่ะ อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหา
พูดดังๆอยากเป็นทหาร
ร โอเคค่ะ แล้วน้องอันปันล่ะคะ อยากเป็นอะไรคะ
ผมอยากเป็นตำรวจครับ
อยากเป็นตำรวจเก่งมากเลยค่ะน้องเมษาอยู่ไหนคะเมษา
หนูอยากเป็นตำรวจค่ะ
เด็กๆค่ะอาชีพที่เด็กๆอยากเป็นเด็กๆสามารถเป็นได้นะคะแค่เรานะคะศึกษาแล้วก็มุ่งไปทางที่เราอยากจะเป็นนะลูกไม่มีอาชีพไหนที่ไม่ดีนะคะทุกอาชีพมีเกียรติแล้วก็ดีทุกอาชีพนะคะเด็กๆเหลืออีก 3 นาทีนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องอาชีพนะคะในหมวด คำศัพท์อาชีพนะคะแล้วก็เรียนรู้ว่ามือของเรานะคะนิทานเกี่ยวกับมือของเรานะคะ
ค่ะเรียกว่าอะไรนะคะไม่ได้กินไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
น้องเมษาหนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
อยากหมุน
อยากเป็น
ยิ้มที่ เล่นปืน
คนขับเครื่องบิน
กิน
อยากเป็นคนขับเครื่องบินนักบินใช่ไหมคะ
เครื่องบิน กินมูสับ
เก่งมากโอเคค่ะ
กินมูสับของ
เด็กๆค่ะวันนี้นะคะก็จะหมดเวลาแล้วนะคะเมื่อจบคลิปนี้เด็กๆอย่าลืมไปทบทวน
มีกิน
อ่า
คำศัพท์นะคะเดี๋ยวครูตองจะส่งลิงก์ไปให้นะคะในลิงก์ออนไลน์นะคะจะมีคำศัพท์ ที่เยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าเราเรียนใน Zoom เวลามันหมดก่อนนะคะเด็กๆวันนี้นะคะครูตองก็ต้องขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปเรามาเก็บก่อนหนึ่งรูปเก็บรูปก่อนหนึ่งรูปนะคะเด็กๆหันหน้ามาค่ะ หนึ่ง ยิ้มค่ะหนึ่งสองเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้
สวัสดีกันก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ค่ะ
ย